มมูลค่าในตัวเองได้ สร้างคุณค่าเราได้ แล้วเมื่อนั้นเราจะรู้สึกว่า เงินจะมาเหรอ อ๋อ เดี๋ยวก็มา แต่เราต้องเข้าใจก่อนว่าเรามีคุณค่าแบบไหน เราก้าวไปสู่คุณค่าแบบไหน แต่ตอนนี้เราให้คุณค่ากับเงิน ว่าต้องเป็น เอ่อ สมมุติอันนี้คือเงินประมาณ หกล้าน อ่า หกล้าน ต้องเป็น หกล้านเท่านั้นที่ฉันต้องการ ก็คือฉันต้องถูกลอตเตอรี่ นะ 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 ต้อง หกล้านเท่านั้น แต่ถ้าคุณปลดล็อกศักยภาพตัวเอง หรือเห็นคุณค่าสามารถสร้างคุณค่ามาได้ คุณจะไม่มีหรอกครับ เงินน่ะ คุณรู้แค่ว่ามันไม่เคยหมด แล้วมันก็ไม่มีเพดาน โอเคไหม ใครอยากจะตั้งเพดาน เอามาแข่ง เอามาอวดกันว่านี่คือสิ่งที่สำเร็จ ก็ถูกของเขา แต่ถ้าเป็นถูกของเราล่ะ ผมได้พิมพ์โน้ตไป บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ พิมพ์โน้ตเอาไว้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องเงินหมดว่า ถ้าคุณกลัวเงินหมด รู้ไหมว่าน่ากลัวกว่าความจน คือกลัวเงินหมด เงินไม่เคยหมด ความสุขไม่เคยหมด แต่เราไม่ได้สังเกต ทุกวันนี้สื่อต่างๆ พยายามจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีจำกัด น้ำสะอาดมีจำกัด น้ำมันมีจำกัด ทองคำมีจำกัด บิตคอยน์มีจำกัด อะไรก็จำกัดไปหมด ทำให้เราเข้าสู่โหมดเอาตัวรอด แข่งแย่งชิงดี อะไรก็ตามนะ คนนั้นดีกว่าคนนี้ คนนี้ดีกว่าคนนั้น อิจฉาริษยา อะไรก็ตามที่ต้องแข่งแย่งกัน ตำแหน่งบริษัทนี้มีตำแหน่งเดียวแต่ขอโทษ มีเป็นล้านล้านบริษัทบนโลกใบนี้ มีเป็นล้านล้านบริษัทในประเทศไทย แต่แข่งแย่งตำแหน่งกันเนี่ย นี่เนี่ยทำคุณเครียดจนเป็นมะเร็งตาย แค่บริษัทเดียวสมมุตินะ เพราะเราแข่งแย่ง เรารู้สึกว่ามันหมด มันมีอยู่แค่นี้ มันมีจำกัด คุณต้องเข้าใจว่ามัน มันไม่มีจำกัด ไอ้ที่เขาบอกจำกัด โกหก เป็นสิ่งสมมุติ เงินมีจำกัด เพราะว่ามี เอ่อ ทองคำ เอ่อ เป็นแบ็คนะ ทองเกินละ เกินมาหลายปีละ นะ มันไม่สำคัญเลย มันคือสิ่งสมมุติ น้ำมันจะหมดจากโลกนู่นนี่นั่น อ้าว เราก็มี อี วี มาละตอนนี้ แล้วมันหมดจากโลกเมื่อไหร่จะหมด ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณขวดโพลาริสแล้ว นั่นแหละถึงเรียกว่าจะหมด ก็ยังเห็นปั๊มกันนะ เห็นราคาขึ้นเอาขึ้นเอา เรากลัวไง เพราะว่ามันอยู่ข้างในจิตใจเรา มันอยู่เข้าไปตรงนี้ฝังลึกเข้าไป ลึกลงไปเรื่อยๆ ลึกไปเรื่อยๆ รู้มันมีจำกัด มันมีหมดนะ เงินทองมันหายาก จำได้ไหม ใครถูกสอนมา ทำไมไม่สอนว่า เงินมันหาง่าย ถ้าเราเข้าถึงภายในตัวเองล่ะ เงินมันหาง่าย ถ้าเราให้ประโยชน์กับผู้อื่นล่ะ เงินมันหาง่ายนะ ถ้าเราจริงใจกับเขา จริงใจกับตัวเอง ดึงตัวเองออกมาศักยภาพของคุณ ผมไม่ได้บอกว่าต้องทำออนไลน์แล้วจะรวย บางคนไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ แต่ถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งที่สูง อยู่ในห้องแอร์อย่างดิบดี แต่คุณไม่อยากมาทำงานนี้เลย มันก็ไม่เรียกว่าคุณสำเร็จหรอก เพราะความสำเร็จคืออะไร เหมือนคุณมีเงินหนึ่งล้าน แต่คุณกลัวว่าหนึ่งล้านนั้นจะหมด แต่คนภายนอกที่เขามองคุณเข้ามา รวยจัง เห็นไหม ทั้งที่คุณกลัวเงินหมด ฉะนั้นก็คือ เราจริงจังกับภายนอกมากไป ทั้งที่ภายนอกมันไม่จริง อยู่สถานที่เดียวกันยังรู้สึกนึกคิดไม่เหมือนกัน อยู่สถานที่เดียวกัน ยังรู้สึกหรือนึกหรือว่าคิดไม่เหมือนกันเลย จริงหรือไม่ ยกตัวอย่าง พรุ่งนี้ใครไปทานข้าว ใครไปทานร้านอาหาร สักหนึ่งร้าน คุณรวบรวมสติสัมปชัญญะของคุณ มองไปรอบๆนะ ถ้าคุณอยู่ในร้านข้าว ร้านตามสั่ง ภัตตาคาร เค เอฟ ซี ร้านซูชิ โอมากาเสะ หรืออะไรก็ตาม คนที่อยู่ร้านซูชิ ใช่ว่าจะอยากกินซูชิทุกคน เขาอาจจะอยากกินแค่ปลาดิบ หรือเขาอาจจะกินแค่ยำแซลมอน คนที่อยู่ตามสั่ง บางคนก็ใช่ว่าเขาอยากจะกินข้าวผัดกะเพราทุกคน สถานที่เดียวกัน แต่ทำไมแต่ละคนไม่เหมือนกัน นี่แค่ภายนอก แล้วคุณลองมองเข้าไปลึกกว่านั้นสิ ถ้าคุณสัมผัสถึงพลังงานของเขาได้ มีวันหนึ่งผมไปนั่งกินซูชิ ผมก็กินนะ ผมก็มอง บางคนมากับครอบครัวกินอย่างอร็ดอร่อย บางคนมาก็นั่งอย่างนี้ แล้วก็มองไปที่หน้าต่าง บางคนก็คือลูกผม บางคนวิ่งเล่นในร้าน มีความสุข บางคนกำลังคุยเรื่องธุรกิจ เนี่ยนะ ไอ้นั่นมันอย่างนั้นนะ โอ้โห แล้วทำไมไม่บอกลือไม่บอกอ้วนอย่างนั้น อยู่ร้านเดียวกัน จ่ายตังค์เท่ากัน อืม ไม่ใช่ว่าคนที่นั่งอมทุกข์อยู่ คุยเรื่องเครียดๆ หรือพ่อแม่จะต้องจ่ายถูกหรือจ่ายแพงกว่า ถึงจะมีความสุขกว่า อยู่สถานที่เดียวกัน แต่ทำไมคุณลองมองเข้าไปที่แววตาเขา มองเข้าไปสัมผัส ถ้าคุณละเอียดอ่อนพอ ถ้าคุณมี <coughs> ถ้าคุณเข้าถึงจิตวิญญาณของคุณจริงๆนะ คุณจะรับรู้ได้ถึงพลังงานจริงๆว่า อืม มันเป็นยังไง สถานที่เดียวกัน แต่ทำไมแต่ละคน มันไม่เหมือนกันล่ะ เป็นคนเหมือนกันนะ แต่ความรู้สึกข้างในไม่เหมือนหน้าตาแววตา คำพูดคำจา แม้กระทั่งความรู้สึกที่ได้กินเมนูเดียวกันก็ไม่เหมือนกันแล้ว ความรู้สึกเขา ทั้งความร้อนความเย็นก็ต่างกัน โอ้โห เออ พี่คะ พี่คะ เบาแอร์หน่อยได้ไหม แอร์ที่ร้านเย็นมาก อีกคนนึงเนี่ย น้องๆเพิ่มแอร์หน่อย ทำไมตรงนี้มันร้อนจัง เห็นไหม ความสุขความทุกข์ก็ต่างกัน แท้จริงแล้วมันขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่คุณจ่ายกิน หรือสถานที่ที่คุณไปนั่งอยู่ หรือมันอยู่ข้างในจิตวิญญาณคุณกันแน่ สิ่งที่ผมได้รับหรือได้รู้มาเนี่ย ผมไม่ได้มาด้วยการเข้าใจเรื่องพวกนี้ก่อนเลย เรื่องพวกนี้ผมไม่ได้เข้าใจเลย แล้วผมไม่ได้ใส่ใจด้วย ไม่ได้สนใจด้วยนะครับ ผมยังคงทำของผมไปเรื่อยๆ จนวันที่ผมรู้และเข้าใจเนี่ย มันวิ่งมาเอง มันมาเอง แล้วผมก็ โอ้โห นี่เหรอ อ๋อ นี่เหรอ พลังงานที่วิ่งขึ้น อย่างนี้เหรอ มันจะรู้สึกเอง มันจะเข้าใจเอง ปัญญาที่ไหลเข้ามา ไอ้ที่มาพูดพูดเนี่ย คุณเห็นผมพูดได้เยอะๆเนี่ย หรือมีเรื่องอะไรมาพูดเนี่ย มันเป็นการดาวน์โหลด หลายๆคนพยายามจะเข้าไปนั่งสมาธิ พยายามจะเข้าไปเรียนรู้เรื่องจักระพวกนี้ พยายามจะไปเปิดตาที่สาม พยายามจะอะไร ไม่ว่าคุณจะพยายามได้หรือไม่ได้ คุณจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจนะครับ เรื่องแบบนี้คุณจะรู้อยู่แก่ใจ คุณหลอกใครไม่ได้หรอกครับ นะ และที่สำคัญคือวิธีที่ผมใช้มันเป็นวิธีง่ายๆเบสิก ไม่ได้ยุ่งยาก ไม่ได้แปลกประหลาด ผมแค่อยากเป็นคนธรรมดา เป็นคนธรรมดา โอเคไหม ที่เจริญรุ่งเรืองขึ้น ชีวิตดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น และค่อยต่อยอดไปว่าฉันจะทำอะไร ฉันเกิดมาเพื่อทำอะไรมันถึงจะเข้าใจเอง ทุกคนมีอยู่ในร่างกายทั้งหมด เหมือนเดจาวูทุกคนเคยเดจาวูถูกต้องไหม ความรักทุกคนเคยรักไหม ความเจ็บทุกคนเคยเจ็บไหม ความโลภทุกคนโลภไหม อยากรวยไหม อยากทุกคนมีเหมือนกันหมด ตื่นรู้อะไรสักอย่าง หรือเข้าใจอะไรสักเรื่อง คุณก็คงอยากจะเป็นคนปกติใช่หรือไม่ หรือคุณอยากจะเป็นคนที่ เออเป็นแม่หมอพ่อหมอ โอ้ฉันอยากจะมุ่งทางนั้นเลยนะ อยากจะต้องไปนั่งสมาธิอยู่ในพีระมิดแล้วมีเครื่องมงเครื่องมือมีอะไร ผมก็ไม่ได้บอกว่าผิดนะ เป็นเรื่องดีเรื่องถูกต้องสำหรับคุณเลย แต่ผมแค่อยากเป็นคนธรรมดา มินิมอล <laughs> ไม่ต้องวุ่นวายเยอะ แค่นั้นเอง ผมไม่ได้อยากได้รับพลังอะไรเยอะเลย แต่มันไม่เคยหมดเลยอะจากตัวผม ตอนแรกว่าจะไม่ใส่เรื่องนี้ อยู่ดีๆมันก็มีสิ่งหนึ่งที่วิ่งเข้ามาแล้วบอกว่า ให้เข้าไป ได้ผมก็จะสอนเรื่องจักระ ในคอร์สอาชีพสุดท้ายของจิตวิญญาณนำพาความสำเร็จ คอร์สนี้ตอนแรกว่าจะสอน ห้า วันนะ ตอนนี้ราคาเนี่ยอยู่ สามพันห้าร้อย บาท แต่ผมไม่ได้ขึ้นราคานะครับ เพิ่มเป็น สิบ วันแล้ว เนื้อหายังคงมาเรื่อยๆนะ จะเริ่มสอนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก นะครับ ห้า วันแรก แล้วก็มาเจอกันอีกทีวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็วันที่ สาม พฤษภา นะครับ ก็คือช่วงปลายเดือนเมษายนนี้นะครับ จะเริ่มสอนแล้วนะครับ ราคา สามพันห้าร้อย บาท